วันนี้แก้มอยากขอให้พี่แมวลองใช้ซิมเทพรับงานดูได้ไหม
ได้ครับได้
ลองดูไหมตามติดชีวิตพี่ไรเดอร์หนึ่งวันวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้พี่ไรเดอร์เนี่ยใช้ซิมเทพรับงานดูว่าไหวไหมไปดูกันสวัสดีค่ะ
ครับ
อินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีผลต่อการรับงานไหม
มีผลในระดับหนึ่งถ้าเกิดนั่งอยู่หลายๆคนอย่างเงี้ยทำให้คนที่มีอินเทอร์เน็ตความเร็วเยอะๆเนี่ยจะได้เปรียบ
วันนี้แก้มอยากขอให้พี่แมวลองใช้ซิมเทพรับงานดูได้ไหม
ได้ครับได้
ลองดูไหมชึบอ่ามาแล้ว เป็นโปรตัว 20 เมก100กิกนะคะ ของทรูตัวใหม่เราเลย ได้งานแล้วได้งานแล้ว อ๋อ เป็นงานส่งของใช่ไหม
ครับผม ครับรับของครับ เป็นรับบัตรนะครับ ครับ
ติดงานเรียบร้อย เย่เป็นไงคะพี่แมวเปิดบิลแรกกับใช้ซิมเทพ
ก็ ก็ถือว่าโอเค เพราะว่างานเวลางานมาก็เข้า
ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่าราคาถูกกว่า เดี๋ยวเย็นหนูมาหาอีกทีว่าวันนี้รับไปกี่เที่ยวโอเค
ครับผม
ยังไงเดี๋ยวพี่แมวลองใช้ดูนะคะสวัสดีค่ะ
ครับ
เป็นไงบ้างวันนี้ใช้ซิมเทพวิ่งงานวันแรก
งานก็เด้งเข้าดีนะ วิ่งไม่ได้หยุดเหมือนกัน
ถ้างั้นวันนี้แก้มาขอมอบซิมเทพนี้ให้พี่แมวไปเลยนะคะ จะได้ช่วยประหยัดต้นทุนเวลาไปวิ่งงานจะได้กำไรเยอะไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตเนาะตัวนี้ก็ใช้ได้ไปเลย
ครับ
ยาวๆหนึ่งปีค่ะ
ครับผม ขอบคุณครับ ถ้าแบบมีเพื่อนมีอะไรอย่างนี้ก็จะแนะนำให้มาใช้
โอ้ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ